วันนี้ค่ะ เราจะมาผัดกะเพราหมูนะคะ ผัดกะเพราหมูสับค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้เราเมนูนะคะ ของเราก็จะเป็นผัดกะเพราค่ะเพื่อนๆ ผัดกะเพราหมูสับค่ะ หมูนี้ก็สับเสร็จแล้วนะคะ สับเสร็จแล้วนะคะ เนื้อหมูนะคะ แล้วก็ พริกนะคะพริกตำแล้วนะคะพริกกับกระเทียมนะคะตำเสร็จแล้วนะคะ เราชอบเผ็ดเราก็ใส่เยอะค่ะเพื่อนๆ พริกกับกระเทียมนะคะ แล้วเราก็จะใส่นี่นะคะใส่นี่นะ พริกอ่อนนะคะใส่พริกอ่อนลงไปนะคะ แล้วก็จะเป็น กระเพรานะคะขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นกระเพรานะคะยอดกระเพราค่ะ แล้วก็จะเป็นผงปรุงรสนะคะก็จะมีน้ำตาลนะคะน้ำตาลแล้วก็ผงรสดีนะคะชูรสนิดนึงนะคะรวมกันนะคะเพิ่มรสชาตินะคะ แล้วเราก็จะใส่นี่เลยนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมี อีกนะคะซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์ค่ะ ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับผัดกะเพรานะคะก็จะเป็นน้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปนะคะเพิ่มรสชาตินะคะ อันนี้ก็คือส่วนผสมของเรานะคะที่จะผัดวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาผัดกันเลยนะคะ เตรียมกระทะแล้วนะคะเตรียมกระทะแล้วใส่น้ำมันลงไปนะคะเพื่อผัดพริกค่ะ นิดนึง ประมาณ1ช้อนนะคะ เปิดแก๊ส น้ำมันร้อนแล้วเราจะใส่พริกนะคะลงไป ผัดให้หอมๆนะคะ นี่นะคะพริกนะคะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ เพราะชอบเผ็ดนะคะ ผัดพริกค่ะ ฉุนนะคะฉุนมากๆเลย ฉุนมากๆนะคะพริกเผ็ดนะคะ พริกกับกระเทียมค่ะ ผัดกระเทียมแล้วนะคะเบาไฟนิดนึงนะคะ กระทะจะไหม้แล้ว ก็ใส่ เนื้อหมูลงไปผัดเลยค่ะ เนื้อหมูสับแล้วนะคะ ตุ๋นมากๆค่ะเพื่อนๆผัดกะเพราหมูสับนะคะใส่พริกเยอะ สีแดงแฉเลย โอ้ย เติมน้ำลงไปนะคะนิดนึง ตุ๋นมากๆค่ะ ตอนนี้หมูก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็เติมผงปรุงรสลงไปเลยนะคะ เติมไปเลยค่ะ ก็จะเป็นนะคะซอสฝาเขียวนะคะปรุงไปนะคะ เพิ่มความหอม ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ อย่างละนิดก็พอนะคะ ลืมไปอย่างนึงนะคะใส่ซีอิ๊วดำด้วยนะคะซีอิ๊วดำนะคะนิดนึงนะคะ เพิ่มสีสันให้กับหมูนะคะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ เสร็จแล้วเราใส่พริกเลยนะคะ พริกอ่อนนะคะ ต้องสลดนิดนึงนะคะ ขอชิมนิดนึงค่ะ ขอชิมรสชาตินิดนึงนะคะ รสชาติพอดีนะคะ รสชาติพอดีเลย เราก็ใส่ดอกกะเพราลงไปค่ะ ใส่ดอกกะเพราลงไปเลยนะคะ ปิดแก๊สค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพราหนึ่งจานนะคะ ก็ชุนนะคะชุน เสร็จแล้วนะคะกะเพรา ผัดกระเพรา นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะผัดกะเพราหมูสับใส่พริกอ่อนค่ะ อาหารนะคะจานเด็ดนะคะเผ็ด มากๆค่ะเพื่อนๆใส่พริกแดงนะคะเผ็ดเป็นพริกขี้หนูนะคะพริกเจลแล้วก็เผ็ดนะคะแล้วก็บวกกับกะเพรานะคะมันก็เลยทำให้เผ็ดยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่เพิ่ม พริกลงไปนะคะเป็นพริกอ่อนนะคะเพื่อนๆหน้าตาก็น่าทานแบบนี้ค่ะ นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจทุกท่านเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ